กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของชวนคิดชวนคุยนะคะ ตอนนี้ก็เรามาครบทีมแล้วค่ะ วันนี้คุณสุนันท์ส่งเสียงตามสายมานะคะ ขอต้อนรับคุณสุนันท์ศรีจันทราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
นี่ยัง
ค่ะ
พบกัน
ใช่แล้ว
ได้ยิน
ตอนนี้ก็นับ
ใช่
ชัดเจนไหม
ถอยหลังไปนะ นับถอยหลังไปห้าเดือนสุดท้ายแล้วนะครับของปีนี้
ค่ะ
ก็ยังแบบว่า
ใช่
ยังประเทศยังโศกนาฏกรรมอยู่นะครับ ในเรื่องของโควิดอยู่
อืม
หนักหนา
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ทั้งเรื่องอะไรนะ มันเครียดไปหมดนะฮะคนผู้คนเครียดไปหมดทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจและการเมืองนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขยายขย
ก็เรื่องตลาดหุ้นหุ้นก็ไม่ไปไหนเลยตอนช่วงนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็ดูเถีย
ค่ะ
คือยืนอยู่ได้อยู่ระดับเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า
อืม
คนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรอยู่กับบ้านนี่พูดถึงมีเงินนะครับ คนที่มีเงินเหลือ แล้วไม่จะไปลงทุนอะไรเหงาเหงาก็เลยเปิดบัญชี ก็เลยมีการเปิดบัญชีปีนี้มีการเปิดบัญชีเพื่อเล่นหุ้นหรือซื้อขายหุ้นเนี่ย มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับเพิ่มขึ้นมากเลย
อืม
แล้วก็เลยเงินก้อนใหม่เนี่ยคนเข้ามาใหม่ปุ๊บ
ค่ะ
เอาเงินมาลงทุนนะฮะ มันก็เลยมีเงินก้อนใหม่ทำให้พยุงตลาดหุ้นไว้ นี่ปีนี้ถ้าไม่มีนักลงทุนหน้าใหม่เข้ามานะครับผมว่าดัชนีตอนนี้ยิ่งฝรั่งขายด้วยนะครับ ปีนี้ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
จุดนะครับ เพราะฝรั่งขายหุ้นมาตลอดเลยแต่ว่าเนื่องจากว่ามีหน้าใหม่มือใหม่เข้ามา
โอ้โฮ มันจะลงไป
เอาเงินเข้ามามันก็เลยพยุงตลาดให้อยู่นะครับ
อืม
ไม่งั้นตลาดนี้ไม่น่าจะยืนอยู่ได้แล้วเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับแต่ก็ไม่ไปไหนนะ
อืม
ไปไหนไม่ไกลนะขึ้นไม่ได้ แนวโน้มอย่างรอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะลงลึกถึงต่ำสุดที่เท่าไหร่เหมือนกับว่าโควิดเนี่ย เราไม่รู้ว่า จุดสูงสุด พีคสุดของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ต่อวันเนี่ย มันจะ ถึงจุดพีคเมื่อไหร่ เดาไม่ถูกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเลขก็ใกล้ สองหมื่น มาแล้วนะครับเรื่องตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยหนักๆนะครับแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยยังไงยังไงก็เป็นรองเรื่องของโควิดนะครับ
ค่ะ
เพราะโควิดนี่มันเอาเป็นเอาตายนะครับ
อืม
นี่จะสองร้อย สองร้อยคนแล้วเราคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ย คนใกล้ตัวเราอาจจะเจอเข้านะฮะ มันใกล้ตัวขึ้นมามากมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วครับ
อืมคุมไม่อยู่ใช่ไหม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ
พี่สุนันท์คะ แล้ว แล้ว เอ่อ การประกาศล็อก เขาเรียกว่าพื้นที่สีแดงเพิ่มเติมนะคะ จากเดิมเนี่ย สิบสามจังหวัด
ครับ
แล้วก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ย อุตส่าห์หนีไปนครนายกนะ นครนายกก็ติด ติดยี่สิบเก้าจังหวัดนี้ไปด้วย
ก็ยังตามเขารู้เขารู้ผมไปเก็บตัวที่นั่นเขาเลยประกาศเลยนะฮะถ้าผมไม่ไปเนี่ยเขาคงไม่ประกาศ
ใช่ ใช่ไหม เออ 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 เพราะมัน ยี่สิบเก้า จังหวัด อันนี้มัน มันจะมีผล วันนี้มีผลกระทบกับ กับตลาดหุ้นหรือว่าความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหน
อ๋อมีมีมีคือคือก็มีผลกระทบเพราะว่า มันมันหลายธุรกิจก็ลำบากนะครับอย่างเช่นเออ อย่างผมคิดว่าเอาง่ายๆนะ ซี พี เอฟ ซี พี โอ เนี่ย
ค่ะ
ก็ ซี พี เอฟ ซี พี โอ ก็คือว่าเวลาที่จะขายเนี่ยมันน้อยลง โอกาสที่จะได้มันก็ลดลงได้นะฮะอย่างอาหารก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาล็อกดาวน์อย่างเงี้ยไอ้การบริโภคมันก็ลดลงอ่ะวันนี้ราคาหุ้นก็ก็สะดุดปรับตัวลงเหมือนกัน
อืม
ก็มีผลแล้วครับ แต่ว่าที่เขากลัวกันมากกว่าก็คือว่ากลัวว่าเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั่วประเทศเนี่ย
อืม
ล็อกดาวน์เต็มรูปแบบเลย
อืม ๆ
ก็พูดกันอยู่พูดกันอยู่รัฐบาลก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับแต่ไม่รู้ในที่สุดแล้วก็สมมติว่าทะลุ
ค่ะ
สองหมื่น รายไปแล้วจะไป สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ย ผู้เสียชีวิตวันละห้าร้อยเนี่ย สุดท้ายแล้วมัน อาจจะต้องไปถึงจุดนั้นนะ เนี่ยนักลงทุนก็กลัวไง
อืม
คือคือก็ต้องเข้าใจว่านักลงทุนเขาจะคือคำคำคำนึงถึงเรื่องไงผลตอบแทนเขาเงินลงทุนของเขาผลประโยชน์ของเขา นั้นเรื่องโควิดเนี่ยจะเป็นเรื่องรองนะส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็จะต้องให้ให้ความสำคัญที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องได้เสียแบบนี้นะครับก็ย่อมจะต้องเห็นว่าปัญหาโควิดเนี่ยมันร้ายจริงๆแล้วมันเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็มันอยู่ที่ชั่งน้ำหนักกันแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าแต่ถ้าล็อกดาวน์แล้วเรายังล็อกดาวน์แบบนี้นะอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนี่ผมบอกตรงๆนะผมเดินทางกลับมา ที่จากนครนายกเข้ากรุงเทพเนี่ยเข้ามาวันต้องมาซื้อยาเนี่ยนะเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ
ค่ะ
ผมไม่เห็นมีด่านไหนที่สกัดเลย
ค่ะ
มีการตั้งด่านแต่ไม่มีการตรวจ
อา คือคือ ใน ในทางปฏิบัติมันก็ยังไม่ได้เข้มงวดจริง ๆ ใช่ไหมพี่ มันยังไม่ได้เข้มงวดถึงขั้นนั้น
ไม่ได้เข้มงวดไม่ได้เข้มงวด ถ้าถ้าเข้มงวดจริงๆนะครับ
เออ
ตะเข็บชายแดนเราคงไม่เห็นว่าทหารไปจับผู้ลักลอบเข้ามานะผู้นำเข้า import เชื้อไวรัสมรณะแล้วอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาด้วย ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นน่ะ
อืม
ต้องเอาให้อยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามาคุมคุมในประเทศนะฮะในประเทศเราก็หละหลวมยิ่งในตะเข็บชายแดนยิ่งหลวมใหญ่เลย แล้วมันจะเอาอยู่ยังไง วัคซีนเนี่ยที่เป็นตัวช่วยเนี่ยก็ยังมากระท่อนกระแท่นอยู่
อืม
อืม
ถ้ามาเดี๋ยว
คุณชำนาญก็ต้องเข้าใจ
วันเข้ามาเลยนะฮะนำเข้ามาเลย
อ่า
แน่นอนทุกวันวันละสองล้านโดสก็ได้เป็นต่อเนื่องเลยนะมันก็มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นสถานการณ์มันก็จะดีขึ้น แต่นี่เรายังไม่เห็นแสงสว่างอะไรเกี่ยวกับโควิดเลยนะครับล็อกดาวน์เพิ่มมายี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ย
อืม
แน่นอนเศรษฐกิจกระทบ แต่ถ้ามันได้ทำให้โควิดเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่มันลดลงต่ำกว่าหมื่นไปเหลือระดับพันอย่างเงี้ย คนยอมรับได้แน่นอน แต่ถ้าล็อกดาวน์แล้วมันยังตัวเลขยังพุ่งอยู่อ้าว
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ คนก็ต้องได้รับผลกระทบไปเนี่ยแต่ถ้าผลกระทบแล้วมันให้เกิดผลมันสามารถจะระงับกำราบ เชื้อมรณะนี้อยู่ ผมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์โจมตีมันน้อยลง
ค่ะ
เพราะมันมันพิสูจน์ด้วยด้วยด้วยผล ที่ตามมา คือจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลง
อืมแต่ตอนนี้คือมัน มันแย่ไปหมดเลยเนาะ ล็อกดาวน์เพิ่มมาตรการ
แย่ไปหมดเลย
มาตรการออกมา แต่ก็ไม่ได้เข้มงวด ตะ ตามตามที่ควรจะเป็น
ครับ
เอ่อ ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้น วัคซีนก็ไม่เป็นไปตามเป้า ไอ้ที่เข้ามาแล้วคนก็เคลือบแคลงสงสัยว่า แล้วมันจะโดนกระจายไปอย่างเป็นธรรมหรือเปล่า
หายไปไหน
อะไรอย่างเงี้ย มันแบบประเดงประดังหลายเรื่องมากเลย
วนนะวน
แต่ เออ ๆ ไม่ แล้ว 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 แล้วที่ อะ อย่างที่พี่ พี่สุนันท์บอกว่า เขาก็กลัว คือนักลงทุนอะไรก็กลัวว่ามันจะเกิดเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถาม ถามพี่โสดีกว่าว่า มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะตัดสินใจแบบเคอร์ฟิวออกมาตรการแบบอู่ฮั่นโมเดลเข้มงวดสุดๆเนี่ย
อืม
พี่โสพลว่า
เขาไม่กล้าหรอก
หือ
เพราะตอนนี้มันทุกแห่งมันมันไม่มีคลัสเตอร์แล้วคุณล็อกดาวน์ที่ไหนไม่ได้เพราะมันทั่วประเทศทุก
อืม ๆ
ทุกแห่งหนตำบลใดทุกมีทั้งหมดมีทั้งในเมืองอำเภอ
ค่ะ
ตำบล หมู่บ้านแล้วมันกระจายไปทั่วแล้วคุณจะไปล็อกดาวน์ที่ไหนได้ล่ะนอกจากคุณจะล็อกดาวน์แบบกรุงเทพปุ๊บนนทบุรีก็ล็อกสมุทรปราการก็ล็อก ปทุมก็ล็อก อยุธยาก็ล็อก แต่ละอำเภอก็ต้องล็อกด้วยของเหมือนกันไม่ควรไปไหนเลยงั้นน่ะมันยิ่งกว่าอู่ฮั่นอีก
ค่ะ
แต่อู่
ค่ะ
ฮั่นมันแค่เมืองเดียวแค่อำเภอเหอเป่ยแล้วก็แค่นั้นก็อยู่ได้แต่นี่มันทั่วประเทศไปหมดแล้วคุณจะล็อกดาวน์ที่ไหน และการที่คุณสุนันท์ไม่เห็นเจ้าที่ตั้งด่านเขาก็ตั้งด่าน from home ไงเขา at เขา work at home ไง
เฮ้ย ไม่สิ <chuckles> มีด่าน from home ด้วยเหรอ?
เออเขาก็
<chuckles>
work at home ไง เขาก็ตั้งด่าน at home นี่ทำไมอ่ะจะออกมาทำไมตอนนี้มันระบบมันเกียร์ว่างหมดแล้วมันระบบเกียร์ว่างข้าราชการใส่เกียร์ว่างหมดแล้วเพราะมันระบบมันล้มเหลวหมดแล้วไงเพราะผู้นำ
อ้าว เสียงั้น
อืม
นั้น ไม่มีความน่าเชื่อถืออีกแล้วไม่มีความน่าศรัทธาแล้วประชาชนก็ไม่เอาด้วยคนประท้วงขับไล่ทั่วประเทศอย่างนี้แล้วคุณให้ข้าราชการมาทำอะไรนอกจากกลุ่มที่สวมหมวกไอ้สวมไอ้ถือหมวกเหล็กแล้วก็ถือกระบองมีพกแก๊สน้ำตาเป็นหย่อมๆแค่นั้นเองไปเป็นเป็นปฏิบัติการเป็นช่วงๆที่เหลือเขาใส่เกียร์อยู่บ้าน
อืม
work from home หมดแล้วตอนนี้ ยังดีสนาม
อืมอืม
อืม
กอล์ฟไม่เปิดสนามกอล์ฟเปิดนะข้าราชการไปเต็มสนามกอล์ฟป่านนี้
อืม
อืม
เขาก็อยู่สบายๆดูซีรีส์บ้างดูรดน้ำกล้วยไม้บ้างอะไรบ้างบางคนก็ไปอยู่กับกิ๊กกักบ้างก็ตามสบายๆเขา
อืม
ใช่ไหม ไม่มีใครทำงานเนี่ย
เออ
อ่า
เขาดูมาดูในเมืองราชการมีคนทำงานที่ไหนล่ะ มันก็ยิ่ง
ค่ะ
อืม
ซ้ำเติมสภาพที่ควรจะขับเคลื่อนด้วยแม้กระทั่งนายก work from home เลยเมื่อวานบอกว่าเอ้ยทำไมเป็นนายก work from home ทำไมเขาไม่สวมชุด พี พี อี ไปตรวจดูชาวบ้านบางเราเป็นยังไงบ้างไปเดินบางซื่อบางสิคลองเตยบางสิชุมชนต่างๆอ่ะไปดูที่เมนแตกเมนเตอร์หัดดูบางสิจะเมืองที่ทำไมมีไม้ลอยไม่เดินไม่ได้ใช่ไหมนะผู้นำ
อืม
อืม
ก็
ผู้นำยังทำงานเสาร์อาทิตย์หยุดเสาร์อาทิตย์เลยทำงานทุกวันก็
ค่ะ
อืม
work from home ก็แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเหมือนกันไม่มีใครทำงานมันมีสันมีมีมีหลักฐานอะไรว่ามีทุกคนทำงานที่บ้านถามใช่อ่ะทุกวันเนี้ย
อืม
นี่ไง
อืม
วันเนี้ยนะ
อืม
วันเนี้ยนายกเขา เขาเปิดรถไฟชานเมืองสายสีแดงบางซื่อรังสิต เขาก็ทำพิธีเปิด from home นะพี่ เพราะว่าผู้ผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก็นี่ไง
ว่าจะเหมือนกับกดปุ่ม กดปุ่มที่บ้านน่ะ กด ปุ่ม <chuckles> คือทุกทีเขาต้องแบบมีแบบไปสถานีไปตัดริบบิ้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุณคือ มันมัน
เออแต่วันเนี้ยก็ต้องกดปุ่มที่บ้าน
มันมันทำไมต้องทำพิธีเรื่องเยอะ คือถ้าไม่ทำนี่ก็ไม่ต้องกดปุ่มคุณก็ปล่อยเฉยๆคนที่เขาทำกันไปว่ากันไปแต่คุณทำไมต้องเรื่องเยอะทำเป็นพิธีรีตองทำไมต้องกดปุ่มที่บ้านด้วยถ้าไม่กดปุ่มรถไฟไม่วิ่งเหรอ
ฮะ เออ <chuckles> มันเป็น เขาเรียกว่ามันต้องมี มันต้องมีอิเวนต์อะไรให้ ให้นายกทำไหม เดี๋ยวจะหาว่าประชุม conference อย่างเดียว อันนี้ก็เลยต้องแบบจัดแบบพิธีเปิดให้นายกทำที่บ้านอะ เออ กดปุ่มที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยขบวนสายสีแดงสายแรก ขบวนแรก อะไรอย่างงี้ อืม
ที่จริงถ้ามีเรามีกดปุ่มแล้วเขาเด้งออกไปข้างนอกเลยนะเด้งตำแหน่งไปนะสุดยอดเลยนะเหมือนเก้าอี้นักบินอ่ะ
<chuckles> เออ ค่ะๆแต่
ผมว่าคนแย่งกดปุ่มแน่นอนล่ะ
แต่แต่ว่าดู
อ่า
ดูท่าแล้วก็ยังไงก็คงจะอยู่ อยู่ไปจนครบวาระไหมคะ เพราะว่าแม้ว่าม็อบเมื่อวานนี้เขาจะออกมานะ เออ ถามพี่สองคนก่อน
เออ
พี่สุนันท์ พี่โสภณ
ตั้งตั้งคำถามดีนะตั้งคำถามดีนะนะคือแหมเหลืออีก
ติดตามคาร์ม็อบเมื่อวานไหม? อะไร อะไร
อันนี้
ปีกว่าใช่ไหมอีกปีกว่าใช่ไหม
คุณ
ปีกว่าใช่เหลืออีกปีกว่า
คุณ อ่า
ถ้าผมว่าถ้านายกอยู่ครบนะผมว่า
อ่ะ มึง อ่า
ๆ อืม
ชาวบ้านเนี่ยอาการจะอยู่ครบสามสิบสอง
เราจะไม่ครบเอาใช่ไหม
ปีกว่าเนี่ย
<chuckles> เออ
ชาวบ้านจะอยู่กันครบหรือเปล่าสามสิบสองอาการนี่บ้ากันไปหมด
ผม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  อ่า อืม
ค่ะ
แล้ว
ผมจะบอกให้อ่าต่อให้บ้านเมืองล่มสลายเขายังอยู่อย่าว่าแต่
ๆ
อืม
ครบสิ้นปีนี้เลยต่อให้บ้านเมืองพังเนี่ยเขายังอยู่เขาไม่ไปไหนหรอกครับเขาบอกเขาจะอยู่แก้ปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเองได้
อา
อ่า
ค่ะ
เขาไม่ทิ้งประชาชนไม่เลือกตั้งไม่ลาออกไม่ยุบสภาไม่อะไรทั้งสิ้นขออยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะต่อให้บ้านเมืองล่มสลายเขาก็ยังอยู่เชื่อเถอะไม่ไปไหน
ครับ อ่า
เพราะเขาไม่รู้จะไปไหน
วันนั้นนะใคร
เออ
ใครเล่นเล่นข่าวเล่นข่าวไปเนี่ยนะวันหยุดเนี่ยก็นึกว่าเป็นข่าวจริงจริงๆนั่นน่ะพยายามนึกว่าเป็นจริงนั่นน่ะ ยึดแต่
ข่าวลือปฏิวัติแล้วก็จับตัวใช่ไหม
จับตัวนายก
จับตัว
<laughs>
อืม ๆ คือช่วงนี้เนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าให้พี่โสกับพี่สุนันท์วิเคราะห์สถานการณ์เนี่ย คือเวลาที่รัฐบาลสถานการณ์มันเป็นแบบไหน มันถึงต้องมีข่าวลือออกมาตลอดเลยอะ คือข่าวลือเรื่อง เรื่อง อะ ก่อนหน้านี้ก็มีแบบนายกจะลาออก จะมีนายกพระราชทาน ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นผบ.ทบ.ต้องส่งนายทหารพระธรรมนูญไปแจ้งความแล้วนะว่ามีคนไปโพสต์ข่าวว่าผบ.ทบ.แบบจะรัฐประหารแล้ว จับตัวนายกเอาไว้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือทำไมข่าวลืมแบบแนวนี้มันออกมา ออกมา มันสะท้อนถึงแบบ
ไม่คนเชื่อไง
เสถียรภาพรัฐบาลยังไงไหมคะ
คือคือตอนนี้ออกลืออะไรมาเนี่ยเกี่ยวกับนายกคนนี้นะฮะที่จะไม่อยู่เนี่ยคนเชื่อ
คือ
อืม
หมดละไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งนะฮะ
คนพร้อมเชื่อ
ไม่ว่าจะลาออกเองหรือจะกดดันให้ลาออกหรือถูกเขาเขาไล่ให้ออกเนี่ยมันมันมันน่าเชื่อถือไปหมดอ่ะ
ค่ะๆมันน่าเชื่อถือไปหมด
เพราะเพราะว่า มันไม่มีวาระที่ไม่มีไม่มีวาระไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่แล้วไง
เออ
อืม
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาลงความเห็นแล้วว่าไม่น่าจะอยู่ต่อแล้วล่ะครับ
เออคนพร้อมเชื่อข่าวลือ
คือมันเสียเวลาประเทศ
ค่ะค่ะ
มันตัวฉุดรั้งนะ
อืม
คือข่าวลือ
ทำให้ มันทำให้ประชาชนเนี่ยมันทำให้ประชาชนเนี่ยลำบากมากขึ้นเนี่ย
เอ่อ อืม
บ้านเมืองไม่ได้รับการแก้ปัญหามันก็อยู่อย่างนี้นะอยู่อยู่กันไป
ครับ อ่า อืม
นะอะไรที่แย่ก็แย่ขึ้นนะฮะอะไรที่ดีก็ดีดีน้อยลงเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเชิงสร้างสรรค์เลย
อืม
อยู่ต่อไปมันไม่ได้เกิดประโยชน์
อืม
อ่า
เสียเวลาประเทศอ่ะ
อืม พี่โสว่าไงคะ?
อ่าครั้งครั้งก่อนนี่นะข่าวลือคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาใช่ไหมล่ะใช่ไหม
อ่า
ใช่ๆ
ใช่เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ข่าวลือครั้งนี้คือ
ๆๆใช่มีคำพูดแบบนี้
ข่าวข่าวลือที่เขาอยากให้เป็นจริงไง
ข่าวลือที่คนอยากให้เป็นจริง
ครั้ง ครั้งนี้ข่าวลือคือข่าวที่เขาเป็นคนอยากให้เป็นจริงไอ้ก่อนก่อนหน้านั้นข่าวลือต่างนะก่อนหน้าคือข่าวลือที่มาก่อนเวลาที่ก่อนก่อนที่จะเกิดขึ้นแต่คราวนี้ข่าวลือครั้งนี้อยากให้คนคนที่บอกอยากให้เกิดขึ้นไวๆด้วยอยากให้เกิดขึ้นเป็นความจริงและเกิดเร็วๆด้วยนะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจู่ๆมีข่าวลือนี้ขึ้นมาปุ๊บแสดงมันต้องมีต้นต่อสิใช่ไหมล่ะ
<laughs> มีมีมีคง
คุณจะกล้าปฏิเสธว่าอ่ะถ้า
คือมันต้องมีมูลอ่ะคดีต้องมีมูลอ่ะมีมูลอยู่บ้างแหละใช่ไหมอ่า
เออ เออใช่ ไม่ไม่ฝอยหมาไม่ขี้ไงใช่ไหมล่ะไม่มีไฟไม่มีควัน
อ่า
เออ
ใช่ไหมมันต้องมี
อ่า
เออ
บ้างแหละคือเกิดจากความไม่พอใจของประชาชนทั้งประเทศนั่นแหละอ่า
ค่ะๆ ค่ะ แล้วก็เรื่องข่าวลือนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจนะคะ โดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะ บอกว่ารู้ตัวแล้วนะว่ามือโพสต์ปล่อยข่าวลือรอบล่าสุดเป็นใครนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นข้าราชการอยู่ที่ฉะเชิงเทรา และทางตำรวจเนี่ยก็ได้ไป ไปแบบบุกไปถึงบ้านไปควบคุมตัวข้าราชการรายนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็คอมพิวเตอร์มาตรวจสอบ ตอนนี้ก็มีการสอบปากคำไปแล้ว เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดๆ เพราะว่าอยู่ในระหว่างการสอบปากคำ แล้วก็เห็นว่าจะมีการขยายผลไปยังมือเพอ มือ มือที่มือโพสต์ที่ไปแชร์ต่อเนี่ยอีก สองถึงสาม รายด้วยนะคะ ส่วน
เหรอ
คดีที่ทางนายทหารพระธรรมนูญมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนใน ในเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั้นก็เป็นหนึ่งในข้อหาที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป อืม
อืม
รู้ตัวเร็วฉับไวมากเลย ก็เนี่ยเลยเป็นที่มาของการ นายกเข้ามาควบคุมการสื่อสาร แบบในช่วงหลังๆเนี้ยถี่มากเลย ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ราชกิจจานุเบกษาประกาศตั้งศูนย์แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านการสื่อสารในอินเทอร์เน็ตขึ้นมาอีกนะคะ เอ่อ เป็นการประกาศเรื่องจัดโครงสร้างของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม ก็คือตั้งศูนย์ฉุกเฉินด้านการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ โดยให้เลขากสทช.เป็นหัวหน้าศูนย์นี้ เลยจะมีความเคลื่อนไหวกันในช่วงวันนี้นะคะ คาดว่าน่าจะไปกันแล้วแหละ ก็คือทางสำนักข่าวออนไลน์เนี่ย อย่าง The Reporter The Standard The Momentum The Matter ประชาไทย แล้วก็ Voice แล้วก็อีกหลาย หลายเครือ เอ่อ หลายกลุ่มเนี่ย เขาจะไปยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์ที่แพ่ง คือจะไปยื่นฟ้อง
อืม
เอ่อ ให้ ให้ ให้เพิกถอนข้อกำหนดข้อที่ ยี่สิบเก้า ก็คือเรื่องการควบคุมสื่อเนี่ยแหละค่ะ เพิกถอนข้อกำหนดข้อที่
ครับ
ยี่สิบเก้า เพราะเห็นว่าไม่มีความจำเป็น แล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ แล้วก็ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินด้วยในเรื่องนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นอีกหนึ่ง คือกลายเป็นว่าสื่ออะ แต่ แต่ดูเหมือนนายกเขาก็จะเน้นเรื่องสื่อออนไลน์ไหมคะ หรือพวกเราก็ออนไลน์ด้วยนะ
ครับ
จริงๆแล้ว
คือ
ไม่ไม่ก็
คืออย่าง
เออ
มีคือสุดท้ายมันก็ก็หมดแล้วละเพราะว่าจริงๆเนี่ยสื่อ
นี้นะ
อืม
สิ่งพิมพ์เนี่ยก็นำเสนอเนี่ยมันลำบากออนไลน์เนี่ยมันจะได้มันจะไวแล้วก็ รู้สึกจะจะ การกำกับดูแลเนี่ยนะฮะ ในในแต่ละสื่อเองก็จะจะไม่ไม่รัดไม่ไม่รัดกุมเข้มงวด
ค่ะค่ะ
นะ ในในเท่ากับสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เพราะสิ่งพิมพ์รู้สึกว่าข้อแม้จะมีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอแต่ว่าพฤติกรรม
ค่ะ
ในในเรื่องของวิชาชีพเนี่ยมันจะระมัดระวังมากมากกว่าแต่สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยจะจะ ไม่ใช่เขาไม่ยึดมั่นในจริยธรรมจรรยาบรรณนะครับแต่ว่ามันจะแบบฉูดฉาดกว่า มันจะแรงกว่าร้อนแรงกว่า
ด้วยความที่มัน แล้วมันไวใช่ไหม มันเผยแพร่ มันกระจายไวมากหนึ่งวินาทีก็แคปเอาไว้ได้แล้ว
ไวด้วย ไวด้วยนะ
อืม ๆ
ครับ
มันต้อง
ค่ะ
ครับนี่มันคือพฤติกรรมของสื่อเนี่ยคือสื่อสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเนื่องจากว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันจะแบบระมัดระวังมาก
พิสูจน์นะเรื่องพวกนี้นะ
ในการนำเสนอ
ค่ะ
แต่ผมว่าในในในสื่อออนไลน์นะมันจะแบบ
ค่ะ
มันจะร้อนแรงกว่า มันจะหวือหวากว่า
อืม
มันจะเผ็ดร้อนกว่า
อืม
ก็ก็เลย
อืมๆ ค่ะ
เลยเขาอาจจะนั่นไปแต่ว่า เพลินเนี่ย มันไปควบคุม เข้าไปเข้าไปใช้กฎอำนาจทางกฎหมายเนี่ย มาในรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ซึ่งพยายามปิดกั้นในการนำเสนออยู่อย่างเช่นพูดความจริงก็อาจจะผิดได้ <laughs> นะ
อา มันคือมันสืบเนื่องมาเป็นทอด
นำเสนอก็ข้อเท็จจริงที่มันมีผลกระทบ
ๆใช่ไหมพี่
นะต่อต่อความมั่นคงเนี่ยก็ถือเป็นความผิดนะ
ค่ะ ๆ
ก็คราวนี้ก็เลย
ค่ะค่ะคือมันสืบ
มันก็จะเข้าไปสู่การลิดรอนสิทธิและเสรีภาพในการนำเสนอไม่ใช่เพื่อความสงบสุข ความมั่นคงของประเทศของรัฐ แต่เพื่อความ สงบสุขและความมั่นคงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เท่านั้นเอง นี่เป็นสิ่งที่
อืมอืม
ที่สื่อยอมไม่ได้และแม้แต่ประชาชนเองก็รู้สึกว่านี่มันเป็นการปิดกั้น ถึงแม้ว่าจะเป็น
อืม
เอางี้สิ
ค่ะ
นายกที่มาระบบประชาธิปไตยนะแต่ว่าคราบคุณยังเป็น
ค่ะ
ยังมีทัศนคติในเชิง เผด็จการอยู่
เผด็จการอยู่ อืม ค่ะ พี่โสว่าไงคะ?
อ่าผมผมยกตัวอย่างให้ฟังนะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะบอกว่าสมมุติถ้ามีคนพูดบอกว่า นายกคนนี้ เป็นฝีมือเป็นเลิศในแผ่นดินนะรูปก็หล่อมาดก็ดีนะผู้จาฉะฉานมีความกล้าหาญองอาจ ฝีมือบริหาร จัดการนี่เยี่ยมเยี่ยมที่สุด
Fake News หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้อย่างนี้ถือว่าเป็นความหมิ่นประมาทไหม หรือพูดความจริงหรือ fake news หรือยังไงกันแน่อ่ะถามสิอ่ะ
นะ สร้างนี่แล้วอย่างนี้เนี่ยอ ย่างที่นำเสนอเนี่ยแล้วมันจะทำลายความมั่นคงหรือเปล่า
Fake News หรือเปล่า?
เออนี่สินี่อย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยแปลแปลว่าอะไรเป็น
ใช่ไหม
fake news เป็นหมิ่นประมาทประชดประชันแดกดันไม่เป็นความจริงหรือว่าที่นายกคนนี้ไม่มีฝีมือเออ อย่างนั้นเหรอ
อืม
พูดว่าไง
เออ
อืม
แปลว่าจะให้ตีความว่ายังไงถามสิอ่ะ
อ่า
ฮะ
เออ
อันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเลย
เป็น fake news ป่ะ
ไม่มีกฎหมายไปควบคุมเลยถ้าพูดอย่างนี้นะ
เป็นหมิ่นประมาทหรือเปล่า หรือหาผมโกหก
ไม่ ถ้าพูดอย่างงั้นเขาก็คง
หรือ
เขาก็คงชอบสิ ใน ในมุมรัฐบาลก็จะชอบ เขาก็จะแบบ โอ้โฮ ยิ่ง Retweet กันใหญ่เลย <chuckles> ยิ่งแชร์กันใหญ่เลยสิ
อืมอืมอืม
อย่างงั้นน่ะใช่ไหม
อย่างนั้นนะ แล้วเขาเขาเขาคิดว่าเป็นเป็นการประชดประชันหรือเปล่าล่ะ เรียก คนส่วนหนึ่งบอกว่าไม่จริงคุณพูดคุณโสพลคุณแดกดันเขานี่นะอย่างนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณผิดกฎหมายเอ้า
อ๋อ
แล้วยังไงกันแน่ล่ะตกลงอ่ะ พูดความจริงก็ผิดอ่ะอย่างนี้ความจริงก็ผิดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ความความจริงความไม่ความไม่จริงล่ะที่บอกว่าโอ้นายคนนี้ฝีมือสุดยอดในปฐพีไม่มีใครเกินรูปก็หล่อจะฉานนะมีความองอาจกล้าหาญนะมาก็แล้วก็ความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ
อืม
เป็นนายกประเทศนี้ที่ใครจะขาดเสียไม่ได้
อืม
ไปถ้าไปไม่ได้บ้านเมืองล่มสลายต้องต้องอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยนะ
อืม
พูดอย่างเงี้ยถือว่าหมิ่นประมาทเป็นข้อเท็จจริงเป็น fake news นะ
เสียดสีป่ะ
ประชดประชัน
อืม
เสียดสีอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะเสียดสียังไง
ประชดเสียดสี
แปลแปลว่าไอ้ที่ผมพูดมันไม่จริงใช่ไหมที่พูดมันไม่จริงใช่ไหมล่ะ งั้นเหรอ
แล้วคือ คือสรุปยังไงพี่โสจะบอกว่ามัน มันอยู่ที่อะไร อยู่ที่ ว่าถูกใจเขาหรือเปล่า
อยู่ที่เขา
อะไรอย่างงี้เหรอ?
ไม่อยู่ที่เขาจะหาเรื่องหรือเปล่า
อยู่ที่ดุลพินิจ งี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่เขาจะหาเรื่องหรือเปล่า
ดุลพินิจของเขาเหรอ?
อยู่ที่เขาจะหาเรื่องหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
เสียดสียังไงก็อุตส่าห์ชมเงี้ยเสียดสีอีกเหรอ
เออๆอะ ทำไมถึงไม่เชื่อว่าเราชม
แสดง เออ
<chuckles>
แสดงไม่จริงใช่ไหมที่ผมพูดไม่จริงใช่ไหมว่าเขาเก่งไม่จริงใช่ไหม
เออๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็นั่นแหละกลายเป็นว่า
ตอนนี้ตอนนี้นะพูด พูดถึง
ฮะ
ใน
กระแส
ฮะ
กระแสคนนะจะพูดถึงว่าเอ๊ะตอนนี้บ้านเมืองมีปัญหาเยอะนะอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันแต่ด่ากันด่ากันแล้วจะแก้ปัญหายังไงก็พูดถูกนะ
อ๋อ
เออ
ก็พูดถูกครับ
อ่า
แต่ว่าถามว่า
อ่า
เอ๊ะก็จะมาพูดถึงคนที่วิพากษ์วิจารณ์และไม่พูดถึงคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้างเหรอ
อ่า
นะจะปล่อยไว้อย่าง
อื
อืม
นี้เหรอ
อ ๆ ๆ
นะเ
ใช่
อื
พราะว่าเราจริงๆวิพากษ์วิจารณ์ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอความผิดพลาดล้มเหลวความไร้สาระในการบริหารเนี่ยนะพูดไม่ได้บอกว่ามันไปติติงเขาไปด่ากันเนี่ยเที่ยวด่านี่แล้วไม่ด่าแล้วไม่ติติงแล้วทำยังไงพอใจกันเหรอที่เป็นอยู่ขนาดนี้ไม่ต้องวิพากษ์กันใช่ไหมเอาร่วมมือจะให้ร่วมอะไรจะให้ทำอะไรจะให้ร่วมยังไงก็ร่วมกันมาเจ็ดปี
อ ๆ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาด
กว่าแล้วนะเนี่ย
อืม
ขนาดทำอาหารเนี่ยเขาให้เชิญไปชิมแล้วให้วิจารณ์เลยนั่นภาษารายการบริหารบ้านเมืองจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะเป็น
อืม
อืม
เทวดามาเกิดได้ไง
เออ เออ จริง เออ จริง ค่ะอะ
ใช่ไหม
เนี่ยก็มีมีมีคนจะทำตัวเป็นแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดถึงม็อบไม่ทันพี่
ทำเป็นตัวอะไรนะปูชนียบุคคลนะสมัยหนึ่งสมัยทักษิณอยู่เนี่ยผมจำได้เอ่อพลเอกพลตำรวจเอกอะไรนะอรรถวิทย์โฆษกรัฐบาลหน้ายักษ์ยักษ์อ่ะ
อ่า
นั่นน่ะ
ใครอะ
อ่าอ่า
ใครอะ
อ่าไม่รู้จำไม่ได้ละ
อาเขา
พวกนี้ไม่อยู่ในความทรงจำผมนานเท่าไหร่นักอ่ะ
จำไม่ได้
เหรอนั่นน่ะนะเขาบอกเอ้า
<chuckles>
อืม
พวกเราต้องสงบนะสันตินะนะเปิดไฟหน้ารถพวกเราริบบิ้นสีขาว
อ๋ออ๋ออ๋อใช่จำได้แล้ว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 
นะ อรรถวิทย์อรรถวิทย์ใช่ไหมสุวรรณเภสัช
ใช่ใช่ทำนอง
สุวรรณ
ใช่ไหม
นั้นล่ะ
เภสัช สุวรรณเภสัชอ๋อ
นั่นน่ะ แล้วคุณทำไมไม่ไปตอนนั้นน่ะคุณทำไมไม่ไปอยู่กับมวลชนเสื้อแดงแล้วไปไปตั้งไปให้เขารณรงค์เขาอย่าใช้ความรุนแรงอ่ะ
อะฮะ ค่ะค่ะค่ะ
แหมทำเป็นแบบแต่แต่เป็นเป็นเป็นเก๋มาเลยนะให้เราไม่เข้า
อา
โอ้โห
เป็นกลางนะอย่าใช้ความรุนแรงเฮ้ย
อ่ะ คุณ
คุณจะพูดถึงใครอ่ะ
ยังจำได้เหรอยังจำก็ได้เหรอผมตกลูกขอบเวทีประวัติศาสตร์จากความทรงจำผมไปมันตั้งนานแล้ว
<chuckles>
เหรอเปล่ากำลังยกไงเพราะว่าจะมีคนที่ทำตัวแบบนี้ไงก็บอกว่าอย่าอย่าไปด่า
เออๆอา
ฮะ
ค่ะ
รัฐบาลนะเราต้องร่วมมือกันเนี่ยมาแล้วมาแนว
ค่ะค่ะ
เออ
นี้แล้วทำเป็นปูชนียบุคคลนะปะโถ
ค่ะ ค่ะ อา พี่ พี่สุนันท์ พี่โสคะ เดี๋ยวจะ พ พูดถึงม็อบไม่ทัน เพราะวันนี้เราต้องจบก่อนเวลานะคะ ม็อบเมื่อวานนี้ เอ่ อ สุดท้ายเนี่ยก็คือก็ยุติการชุมนุมกันไปนะคะ แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าสามารถควบคุมตัวได้แล้ว สาม คน ก็จะต้องมีการขยายผลนะคะ คือต้องพิสูจน์ทราบตัวบุคคลขยายผลเพิ่มเติม ที่แน่ๆก็คือผิดพรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อ พรบจราจรทางบก พรบการใช้เครื่องขยายเสียง แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาอะไรอื่นๆอีกตามมานะคะ ส่วนทางฝั่งผู้ชุมนุมเองเนี่ย
ครับ
อย่างเพนกวิน เพนกวินเขาก็บอกว่าให้เวลานายกอีก เจ็ด วัน เพราะว่าเดี๋ยวม็อบ เจ็ด สิงหาเนี่ยจะกลับมาอีก เพราะว่าเขาถือว่าเป็นวันที่เขาครบรอบ หนึ่ง ปีของการประกาศ เอ่อ ชุมนุมกันของเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อปีที่แล้ว
มา
แต่ว่าถ้าดูสถานการณ์พี่โสพี่สุนันท์มองว่าม็อบนี่คือเขา
ครับ
เขา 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 เขาออกมารอบนี้เนี่ยแนวร่วมเขามากขึ้นไหมคะพี่
ผมว่ามากขึ้นนะแล้วก็ผมคิดว่าจะวันที่เจ็ดน่าจะมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้เป็นธรรมดาที่มอดทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งสารพัดอย่างมีตั้งหลายจุดนะมีทั้งอนุสาวรีย์
อืม คาร์ม็อบ
ประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทั้งเต้นก็ออกมาแล้วนี่นะฉะนั้นก็ผม
ค่ะ เออใช่ๆณัฐ
ครับ
ว่าคราวหน้าเขาเตรียมตัวมากกว่านี้แน่นอนและต้องเยอะกว่านี้แน่นอนครับฉะนั้นก็คราวหน้าจะมีมีมหากฐินมหาผ้าป่าออกมาหลายหลายกลุ่มเพราะวันมีตั้งห้ากลุ่มที่ออกมาใช่ไหม
วุฒิ อืม ค่ะ ใช่
แล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ก็มีคนเยอะด้วยและทั่วประเทศเลยนะ คราวหน้าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเขาขอให้เขาเตรียมตัวกว่านี้หน่อยหนึ่งซึ่ง
อืม ครับ
อืม
อันนี้คือสะท้อนเห็นว่า เป็นรัฐล้มเหลวไปแล้วบ้านเมืองไปไม่ได้หรอกครับ
อืม
อืมอืม
ไปลำบาก
นี่ถ้าไม่มี
ค่ะค่ะ
ไม่
สถานการณ์โควิดนะผมว่า
พี่พี่สุนันท์ว่าไง
ยังมีคนที่นั่นอีกเยอะนะครับ
ใช่
บางคนจะออกมาพ่อแม่เตือน
ใช่
ค่ะ
บ้างอะไรเตือนบ้างหรือระวังตัวเองบ้างนะถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดผมว่าจะจะกับก็หนาตาละหนาตากว่านี้เยอะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
คือคนคนที่คนที่เขาจะ
ค่ะ อ่ะ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยทั้งหมดกับกับม็อบเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเหมือนกันก็คือว่า พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวเกินไปนานเกินไปแล้วครับนานมากแล้ว
อืม ก็เมื่อวานมีแต่สติ๊กเกอร์
สมควรที่ไม่ควรจะอยู่แล้ว
ประยุทธ์ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปไล่ไล่ประยุทธ์เนี่ยไล่ประยุทธ์ สติ๊กเกอร์ยังติดบนป้ายทะเบียนรถเลยทำไมไม่ใช่ตัวเลขทะเบียนรถมันคือตัวอะไรอ่ะ ทุกแห่งมีป้ายไล่ประยุทธ์หมดเลยนะ
อืม
เออ
คือคือเป็น
อ่า
ก็คือ
ผู้นำที่ที่ที่จะถูกไล่แล้วก็ถูกจะแซงหน้าทักษิณแซงหน้ายิ่งลักษณ์เลยทุกประเด็นทั้งความเสียหายกับบ้านเมืองด้วยและถูกขับไล่ด้วย
อ๋อ
ทั้งก
อืม
ถึงทั้งประเด็นของของความเกลียดชังด้วยนะผมว่าจะจะมากกว่าทั้งสองคนที่รวมกันได้ซ้ำไป นะรอดู
ค่ะค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ เอ่อ หมดเวลาแล้วนะคะ พี่สุนันท์แล้วก็พี่โสคะ เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ แล้วก็ใครที่ติดตามรับชมนะคะ ชวนคิดชวนคุยเราจะมีรีรันกันทุกคืน สามทุ่มถึง สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะคะ ทั้งทาง
อ๋อ
Facebook แล้วก็ทางช่อง News One ด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ เราทั้งสามคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ